นายเฟดดี้ มามานี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของโบลิเวีย ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาท้องถิ่นว่า โบลิเวียได้ตัดสินใจที่จะตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐอิสราเอล เพื่อปฏิเสธและประณามการโจมตีทางทหารของอิสราเอลที่มากเกินไปในฉนวนกาซา และโบลิเวียกำลังจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังกาซา พร้อมเรียกร้องให้หยุดโจมตีในฉนวนกาซาที่ทำให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตหลายพันคน และต้องพลัดถิ่นอีกจำนวนมาก ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลยังไม่ได้แสดงท่าทีใดๆค่ะ สำหรับโบลิเวียเป็นประเทศแรกในลาตินอเมริกาที่ประกาศตัดความสัมพันธ์กับอิสราเอลนับจากสงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นล่าสุด หลังจากเคยตัดความสัมพันธ์ไปเพราะอิสราเอลโจมตีฉนวนกาซาหลายครั้งก่อนหน้านั้น และเพิ่งฟื้นความสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านกลุ่มฮามาสที่เปิดฉากโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกย่องการตัดสินใจของโบลิเวีย และเรียกร้องให้ชาติอาหรับที่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในระดับปกติกับอิสราเอลดำเนินรอยตามโบลิเวียอีกด้วยค่ะ